สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวนำกันค่ะ ยายเล็กนึ่งปลาค่ะ นี่นี่นึ่งปลาเนาะ สุกแล้วพอดีค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว มาเด้อค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ นี่ค่ะ นึ่งปลาส้มเด้ค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักเยอะแยะเลย มีกะหล่ำปลีผักบุ้ง บวบหวาน มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ อ่า เดี๋ยวยายเล็กจะไปตำแจ่วค่ะ นึ่งปลาแล้วก็ตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ นี่ใส่พริกลงไปค่ะ พริกเผาเนาะ พริกสดแดง หอมกระเทียมเผาคือกัน ใส่ลงไปพร้อมกับมะเขือเทศเผา โคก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 ค่ะ คนเลคนเล <laughs> ใส่เกลือ ใส่ผงนัว น้ำปลาแล้วก็ปลาร้าค่ะ เติมลงไปมีลูกโดดนำค่ะ ตุ้มนี่ตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็โขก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 เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกินแล้ว พร้อมแล้วค่ะ พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเนาะ กับนึ่งปลา นึ่งปลาส้มค่ะ ที่ยายเล็กนึ่งตะกี้เนาะ ก็มีปิ้งปลาปิ้งกุ้งนำแล้วก็มีแจ่วแซ่บๆค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันค่ะ แจ่วค่ะ แจ่วตำเองแซ่บๆ มาเด้อ นึ่งปลาส้มแซ่บแซ่บเด้อค่ะ พี่น้อง เคยนึ่งบ่คะบ่เคยนึ่งลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บกว่านึ่งปลาสดเด้อค่ะ อร่อยค่ะ อืม อันนี้บวบหวานค่ะ กินหน่วยละคำเลยแซ่บ หวานสมชื่อค่ะ อืม ผักกระจ้อน ต้นละคำเลยค่ะ อืม แซ่บคือเก่า ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน นึ่งปลาตำแจ่วนี่เมนูสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำให้ยายเล็กนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ